ช่วงนี้น้ำที่บ้านใครไหลเบาบ้าง ไอ้ไหลเบาผมไม่ว่าแต่เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย มันไม่ทำงานครับโหดูนะฮะ power heater ไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลเบามากนะโอ้โหตอนเช้านี้หนาวมากๆเลยนะครับ จะต้องออกไปทำงานไปส่งลูกนะ จะซักแห้งดีไหม วันนี้ผมมีวิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามาฝากนะครับเผื่อจะช่วยเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ หายคลายจากความหนาวได้ครับ การแก้ไขปัญหานี้ง่ายมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมมาเลย นี่นะครับ เปิดน้ำแรงสุดแล้วนะครับ ฝักบัวประมาณนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานนะครับ กรณีนี้นะครับ ย้ำว่าน้ำต้องไหลพอสมควรนะครับ แต่เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงาน ไม่ใช่ว่าไม่ไหลเลยนะ เนี่ยไหลประมาณเนี้ยอ่ะวิธีแก้ไขง่ายมากๆเลยนะครับ ปิดน้ำก่อน เสร็จแล้วนะครับคลาย ถ้าฝักบัวรุ่นไหนถอดหัวได้ถอดหัวออกครับ เนี่ยถอดเจ้าหัวฝักบัวเนี่ยออกนะฮะ แต่ถ้ารุ่นไหนถอดไม่ได้นะครับ ถ้ารุ่นไหนถอดไม่ได้นะครับ ให้ลองคลายตัวฝักบัวออก นี่นะครับ เมื่อคลายออกเสร็จแล้วนะครับ ให้ระวังยางตัวนี้นะ อย่าให้หายนะครับ ให้แกะเก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันหายเนี่ย เวลาใส่กลับเข้าไปคืนเนี่ย หรือใช้เทปพันเกลียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ แล้วก็น้ำอาจจะรั่วตรงด้ามของฝักบัวได้นะครับ นี่เก็บไว้ดีๆ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองเปิดน้ำดูใหม่นะฮะ นี่ผมเปิดไว้อยู่นะครับ นี่นะครับทำงานเรียบร้อยแล้ว ไฟเป็นสีแดงนะครับ สถานะเป็นสีแดงแล้วนะครับ ที่เหลือทำยังไงต่อ ผมคงไม่ต้องบอกแล้วนะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อยเลยครับผมน้ำของท่านอุ่นกลับมาคืนแล้วครับ ช่วงนี้ผมยินดีมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้ทุกท่านคลายหนาวคลายทุกข์ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ ช่วยเพื่อนๆคลายหนาวคลายทุกข์หรือยัง ช่วยได้ง่ายๆครับ แค่แชร์คลิปวิดีโอนี้ครับผม โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ